ครับ รีวิวอีกครั้งครับ MK2089 ครับ รีวิวอีกครั้ง ข้างหลังก็จะมีนะครับ USB ตัวนี้พังไปแล้ว เป็นจังหวะนะครับ ตัวนี้ก็เสียงเหมือนกันนั่นแหละครับ ตัวนี้ไมค์ครับ ใส่ไมค์ นี่ก็ผมต่อเรียบร้อยแล้วครับ เป็นที่เสียบต่อลำโพงครับ นี่อะแดปเตอร์ครับ จะมาลองเสียงแซกโซโฟน กดปิดหมายเลข3แซกโซโฟนนะครับ แต่ไม่มีเสียงแซมนะครับ เล็งลองงัดทั้งงัดใช้ได้ตามปกติ ครับ เดี๋ยววันหน้ามาลองเสียงใหม่ วันนี้ก็ได้ครับ แต่จะคนละคลิปครับ